สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับผมในช่วงนี้มีอาชีพมาฝากทุกๆคนด้วยนี่คือช่วง ประตูสู่อาชีพอุ๊ยมีอาชีพที่น่าสนใจมาฝากอีกแล้วจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
อ่างห้วยน้ำเขียวเนี่ยมันมันไม่มีต้นน้ำต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวเพราะว่าต่อไปเราเราคาดว่ากลัวว่าจะน้ำมันมันจะจ่ายไม่พอพอจ่ายไม่พอก็คือได้นำเรื่องเนี้ยอ่ามาคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าจะทำยังไง อ่าเผื่อว่าให้ชาวบ้านได้จ่ายน้ำกันมากขึ้น
ครั้งเมื่อ ก่อสร้างคือ ช่วงประมาณกุมภาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทางสภาตำบลคลองท่อมใต้มีหนังสือถวายฎีกาขอทูลเกล้าถวายฎีกาก่อสร้างให้จัดหาแหล่งเก็บน้ำให้กับชาวบ้านในตำบลคลองท่อมใต้เพื่อไว้ใช้อุปโภคบริโภคหลังจากนั้นก็ออกมาสำรวจและก็พิจารณาโครงการถึงความเหมาะสมในการดำเนินการก่อสร้างทางกรมชลประทานก็เลยได้ก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งความเหมาะสมในการก่อสร้างก็ได้พื้นพื้นที่จุดนี้นะครับและก็หลังจากก่อสร้างเสร็จชลประทานกระบี่ก็เข้ามาดำเนินการดูแลในการบำรุงรักษาและก็ส่งน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวมีการส่งน้ำโดยใช้ระบบท่อทั้งหมดมีห้าสายหลักและก็มีสายย่อยด้วยเป็นการบริหารโดยกลุ่มใช้น้ำภายใต้การดำเนินการของกลุ่มบริหารกลุ่มผู้ใช้น้ำรักอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวกลุ่มอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียว
แต่ก่อนนั้นคืออ่าคนที่ว่าอยู่ปลายน้ำนะปลายปลายปลายสายคือจะไม่พอใช้คือเขาจะไม่ได้ใช้เลยตั้งปีพอเรามาตั้งจัดกลุ่มโดยที่มีเจ้าหน้าที่ของชลประทานเนี้ยก็มาช่วยแนะนำช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ก็คือพอว่านี่พอว่าหน่วยงานชลประทานก็มาช่วยเต็มที่เกิดขึ้นคือเขาก็เออชาวบ้านก็เลยฟัง
ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวได้ช่วยเหลือชาวบ้านในด้านอุปโภคและบริโภคให้กับพื้นที่ได้เป็นอย่างมากครับทั้งในด้านเกษตรและก็ด้านอุปโภคและก็มีประปาสาขาคลองท่อมเข้ามาดำเนินการก็คือใช้น้ำจากห้วยน้ำเขียวไปผลิตและก็ส่งให้กับพื้นที่ใกล้ใกล้เคียงจากคลองท่อมใต้ด้วยครับ
ข้อขอบคุณอ่างห้วยน้ำเขียวมีอ่างเกิดขึ้นก็คือชาวบ้านได้จ่ายน้ำดีขึ้นจากที่ว่าเคยลำบากรอแต่น้ำฝนแต่พอมีอ่างเราก็ได้จ่ายน้ำดีขึ้นเลี้ยงสัตว์ปลูกผลไม้ได้ประมาณนี้ค่ะ
เราดูแลตลอดการทำงานของเราดูแลเอาใจใส่ทั้งผลผลิตของเรา ผมพิพัฒน์อินทรเจริญนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนมังคุดแปลงใหญ่คิชฌกูฏครับ ส่วนของกลุ่มเนี่ยฮะแปลงใหญ่เนี่ยทุกคนต้องมี เจ พี นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพและก็มาตรฐานตามที่ตลาดต้องการครับโดยปกติมังคุดเราเนี่ยเวลาเราเก็บออกมาจากสวนเนี่ยเราก็จะแบ่งเกรดนะครับเราจะมีห่วงคัดขนาดนะฮะในการคัดเกรดของมังคุดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีความซื่อสัตย์ ไม่ใช่ว่าเอาลูกที่มันใช้ไม่ได้กินไม่สามารถกินได้ตกดินแตกร้าวเนี่ยใส่ลงไปนะครับ เราต้องให้ลงต่างๆเนี่ยที่จะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ย ต้องลงทะเบียนไว้กับสำนักงานเกษตรของจังหวัดนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการครับ ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะฮะว่าของเราเนี่ยคัดสรรมาเพื่อผู้บริโภคมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยเป็นมังคุดที่รับประทานได้ทุกลูกครับ
นี่แหละครับคืออีกหนึ่งอาชีพที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นมุมมองใหม่ๆ ให้ทุกคนไปต่อยอดในอาชีพของตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับผม ส่วนช่วงหน้านะครับ กับช่วงวิถียั่งยืน มีความยั่งยืนของภาคการเกษตรมาฝากด้วย อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ